สวัสดีค่ะ แพนนะคะ
แคทนะคะ
วันนี้แพนกับแคทนะคะ จะมาบอก trick ง่ายๆ ในการดึงแล้วก็ค้นหาข้อมูลนะคะ จาก Data ของเราโดยการใช้ Excel ค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ โอเค พอเราเปิด Excel มาแล้วนะคะ เราก็จะเห็น Data ของใครของมันแล้วก็ของตัวเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Data ของแพนกับแคทนะคะทุกคน อันนี้ขอบอกก่อนว่าอะไรคืออะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น customer number ของลูกค้านะคะ อันนี้เป็นชื่อลูกค้า อันนี้เป็นวันที่ที่ลูกค้าซื้อสินค้านะคะ quantity ก็คือจำนวนที่ลูกค้าซื้อ แล้วก็อันนี้จะเป็นยอดขายนะคะของลูกค้าแต่ละคนนะคะ อันนี้จะเป็น product code ที่ลูกค้าซื้อไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาแยกโค้ดออกจากกันก่อนนะคะ เพื่อดูว่าโค้ดเนี่ย TH11220 เนี่ยคือสินค้าอะไรนะคะคำสั่งที่เราจะใช้นะคะก็คือมี 3 ตัวก็คือ left right แล้วก็ mid นะคะ โอเค เรามาดูที่คำสั่งแรกนะคะ ก็คือ left นะคะ โอเค ก็เท่ากับ left เลย left นะคะ เราจะแยกตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายสุดเลยนะคะ เราจะเอามากี่ตัวก็ได้นะ แล้วแต่เรา โอเค เรากดที่ product code ก่อน จากนั้นนะคะ กดคอมมาเราจะเอามากี่ตัวก็กดเลขนั้นๆ เอามา 2 กด 2 เอามา 3 กด 3 แต่ว่าเราเอามาแค่ 2 ตัว เราก็กดเลข 2 แล้วก็กด enter โอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรากดตบตูดลงมาเลยอ่ะ number code นะคะ ก็คือเราจะใช้สูตร mid นะคะ ก็เท่ากับ mid เหมือนเดิม product code comma นะคะ ทีนี้เราจะเอาตัวที่เท่าไหร่ เราก็กดเลขนั้นนะคะ อ่ะ เราจะเอาตัวที่ 3 เราก็กดเลข 3 แล้วตัวที่ 3 เนี่ย แล้วเราจะเอามากี่ตัว เราก็กดคอมมาแล้วก็เอาเลขนั้นมาเลย อ่ะ เอามา 3 กดเลข 3 เอามา 4 กดเลข 4 ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเอามา 3 แล้วก็กดเลข 3 จากนั้นกด enter เลย ได้มาแล้ว 112 แล้วก็ตบตูดน้องลงมาได้เลย ก็จะได้แบบนี้ โอเค year นะคะ ปีที่ผลิตสินค้าของเรา เราจะใช้สูตร right นะคะ ก็คือตัวสุดท้ายหรือขวาสุดนะคะ ก็กดเลยเท่ากับ right โอเค หลังจากนั้นก็กด product code เหมือนเดิม คอมมานะคะ ทีนี้เราจะเอามากี่ตัวเหมือนเดิมค่ะ เอามา 2 กด 2 เอามา 3 กด 3 เราเอามา 2 กด 2 เลย แล้วก็ enter น้องอึ๊บโอเค หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็กดตบตูดน้องลงมา อ่ะ ทีนี้นะคะ สงสัยแล้วใช่ไหมทำไมถึงไม่รู้สักทีว่า เอ้า สรุปแล้วเขาซื้อผลิตภัณฑ์อะไรไป นี่มันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะทุกคน อันนี้นะคะเราจะใช้สูตร VLOOKUP นะคะ เพื่อค้นหาว่า เออ รหัส TH11220 เนี่ยซื้ออะไรไปนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย เท่ากับ VLOOKUP ค่ะทุกคน ไปที่โค้ดนะคะที่เราแยกมา แล้วก็กด Ctrl Shift น้องลงมาเลย หลังจากนั้นกดคอมมาแล้วก็ตารางนี้ที่เราแยกไว้ ทุกคนต้องรู้ก่อนนะว่า TH คืออะไร TE คืออะไร เราถึงจะหาได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็กดคอมมาแล้วก็กดเลข 2ทำไมต้องเป็นเลข 2 เพราะว่าของเรามี 2 คอลัมน์นะคะ ก็คือตรงนี้ที่เอามา 2 คอลัมน์นะคะ จากนั้นนะคะก็กดคอมมาอีกทีนึงอ่ะเพื่อให้การรันข้อมูลแม่นยำที่สุดตรงตามเงื่อนไขทุกประการนะคะ กด false โอเค หลังจากนั้นกด enter ปุ๊บ น้องลงมาแบบนี้ ถ้าทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ถ้าสมมติตัวเองของตัวเองขึ้นมาแค่แบบอ่ะอันนี้ช่องเดียวเราก็กดตบตูดน้องลงมาแค่นั้นสูตรก็จะรันให้เองเลยนะคะ โอเค เข้าเนื้อหาหลักของเราเลย เนื้อหาหลักของเรานะคะ สูตรที่เราจะใช้เนี่ยมี 2 สูตรด้วยกันก็คือ index และ match นะคะ index และ match เนี่ยจะใช้ดึงแล้วก็ค้นหาข้อมูลนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่สูตรแรกก็คือ index ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าคนลูกค้าคนที่ number ลูกค้าเนี่ยคนที่ 12 คือใคร 13 คือใคร 14 คือใคร แล้วก็ใช้สูตร index นะคะ ก็เท่ากับ index แล้วก็ไปที่ customer เลย กด control shift ลงมาcomma คนที่เท่าไหร่ อยากรู้คนที่เท่าไหร่ 12 กด 12 15 กด 15 อ่ะ ทางนี้เราอ่ะคนที่ 20 ละกัน อ่ะ กด 20 จากนั้นก็ enter แค่นี้ง่ายๆเลย แล้วก็จะรู้ว่า อ๋อ ลูกค้าคนที่ 20 เนี่ยคือคุณโกโก้นะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูที่สูตร match สูตร match เนี่ย เราจะใช้ค้นหาข้อมูลที่เราอยากจะรู้ อย่างเช่น เราอยากจะรู้ว่าคุณเจแปนเขาซื้อสินค้าอะไร ซื้อวันไหน แล้วก็กดใช้สูตร match นะคะอ่ะเราพิมพ์ชื่อคุณเจแปนก่อน โอเค เท่ากับนะคะ match โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปที่ custom อ๋อไม่ เรากดที่คุณเจแปนก่อนนะคะ แล้วก็กดคอมมาเราก็ค่อยไป customer นะคะ แล้วก็กด control shift น้องลงมาเลย โอเค หลังจากนั้น control อีกรอบค่ะ เพื่อที่ให้ตรงตามเงื่อนไขนะคะ เพื่อความแม่นยำกดเลข0ค่ะ หรือว่ากดตรงนี้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็กด enter เลยเรียบร้อย เรารู้แล้วว่าคุณเจแปนเนี่ยอยู่อันดับที่ 23แล้วก็ไฮไลท์ไว้สักหน่อยอ่ะคุณเจแปนอยู่อันดับที่ 23อ่ะใส่สีใส่สีอ่ะสีส้มอ่ะเรามาดูกันซิว่าคุณเจแปนเนี่ยซื้อสินค้าไปวันที่เท่าไหร่ คุณเจแปนซื้อสินค้าไปวันที่ 3 นะคะ ซื้อไป 9 ชิ้นนะคะ เป็นเงิน 482 บาทนะคะ ซื้อนีสพัทนะคะ โอเค ทีนี้ทุกคนเราสามารถใช้ทั้ง Index แล้วก็ Match รวมกันเพื่อหาข้อมูลนั้นๆ ได้ก็แล้วแต่ตามสะดวกนะคะ ว่าเราอยากจะรู้อะไร เราสามารถค้นหาได้หมดเลยอ่ะเราจะมาสาธิตให้ดูก่อนว่าอ่ะเราจะใช้ยังไงอ่ะสมมุตินะคะ เราอยากจะรู้ว่ายอดขายที่ 947 เนี่ย ใครเป็นคนซื้อไปนะคะ เราก็อ่ะเท่ากับเลย index อ่ะอันนี้ control shift ปุ๊บ ลากน้องลงมาคอมมาแล้วก็ใช้ match นะคะ ตึ๊บหลังจากนั้นเราอยากรู้ว่า 947 บาทเนี่ยใครเป็นคนซื้อไปก็กด 947 นะคะ กดคอมมาอีกทีนึง หลังจากนั้นนะคะเรามาดูที่ช่องนี้ช่องเซลล์นะคะ ยอดขายก็กดตึ๊บ Control Shift ปึ๊บลากลงมา หลังจากนั้นนะคะคอมมาอีกทีนึงเพื่อให้ตรงตามเงื่อนไขนะคะ กดเลข0หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้อ่ะทุกคนวงเล็บปิดด้วยนะ กดวงเล็บปิดนี่ไง ถ้าไม่กดวงเล็บปิดด้วยก็จะขึ้นมาแบบนี้แต่ไม่ต้องกดใจนะคะ เขาจะแก้ให้เราอ่ะกดใช่แค่นี้ก็จะรู้แล้วว่าอ๋อยอดขายที่ 947 บาทเนี่ยคุณจีจี้นะ เป็นคนซื้อไป โอเค ทุกคนเป็นไงบ้างคะ เข้าใจกันหรือเปล่า ทุกคนลองเอาไปใช้แล้วก็ adapt กับ Data ของตัวเองได้เลย ได้ผิดพลาดหรือว่ามีข้อความอะไรขึ้นยังไงก็ให้ทุกคนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้นะคะ แพนกับแคทก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ